มาดูวิธีการเปลี่ยนสายริบบิ้นกันบ้าง บางครั้งคุณต้องแก้ไขสายริบบิ้นเพื่อให้พิมพ์ได้ดี มันจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนิดหน่อยแต่ง่ายที่จะแก้ไขด้วยตัวคุณเอง มาดูวิธีแก้ไขกันบ้าง แรกเปิดฝาโปร่งใส เอาสายริบบิ้นในตำแหน่งกลางอย่างนี้ หลังจากนั้นดึงออกอย่างช้าๆ ที่นี่คุณจะพบลูกล้อเล็ก ฮ่าฮ่าโปรดหมุนลูกล้ออย่างนี้ และพยายามดึงสายริบบิ้นที่ดีออกมาสำหรับการพิมพ์ เมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินการนี้คุณจำเป็นต้องเอามันกลับไปติดตั้งในเครื่องบันทึกเวลาอีกครั้ง อย่างระมัดระวัง โปรดมองที่ตำแหน่งนี้ คุณจะพบช่องว่างระหว่างหัวพิมพ์กับแผ่นเหล็กที่ถูกเปื้อน โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าสายริบบิ้นถูกเสียบในช่องว่างนี้ ฉันจะใส่มันเข้าไป หากสายริบบิ้นไม่แน่นพอโปรดหมุนลูกล้ออย่างนี้ ดังนั้นคุณได้เปลี่ยนสายริบบิ้นสำเร็จแล้ว